ครับตอนนี้รายงานสถานการณ์จริงนะครับจาก ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับตอนนี้ น้ำนะครับ แรงมากเลยนะครับกระแสน้ำ ของ ตำบลบ้านเกิ้งนะครับทำให้กระสอบทรายที่ เอามากั้นไว้นั้น ขาดเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้แรงมากนะครับก็ มี พี่น้องประชาชน ฝ่ายปกครองท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ ฝ่ายท้องถิ่นนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเกิ้ง ตลอดจนพี่น้องประชาชนและกำลังพลทหารจากกองพลทหารราบที่6นะครับกำลังช่วย กัน เพื่อที่จะ กั้น กระสอบทรายนะครับเพื่อ ไม่ให้น้ำนั้นหลากตอนนี้น้ำหลากแรงมากครับถ้าปล่อยน้ำหลากแบบนี้ลงไปเรื่อยๆก็จะทำให้ น้ำไหลลงไปท่วม พื้นที่ไร่นาเกษตรกรทำให้เกิดความเสียหายนี่คือสถานการณ์จริงและสด นะครับจากอำเภอเมืองมหาสารคามตำบลเกิ้ง นะครับผมอยู่ที่ หมู่ที่5ครับ หน้าโรงเรียนเกิ้งครับ ตอนนี้กระแสน้ำ แรงมากนะครับ ก็พี่น้องประชาชน และก็กำลังพลทหารนะครับจากกองพลทหารราบที่6นั้นกำลัง ช่วยกันนะครับโหแรงครับกระแสน้ำแรง ยืนไม่อยู่นะครับทหารที่แข็งแรงนั้น ยังยืนแทบจะไม่อยู่เลย นะครับนี่ก็คือ สถานการณ์จริงและก็สดนะครับบันทึกถ่ายทำให้กับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับได้ ดูแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับเพื่อที่จะ ให้ สามารถ ช่วยในการชะลอน้ำได้โอ้น้ำแรงมากครับ ทหารนะครับ ทหารที่แข็งแรง ยังทาน แรงของกระแสน้ำไม่ได้ ครับนี่คือสถานการณ์จริงและสดจากนิวสยามไทยนะครับ กระแสน้ำแรงมากครับ ผมยืนอยู่บนสะพานครับผมยืนอยู่บนสะพานแล้วก็ ยังไม่กล้าที่จะลงไปเนื่องจากว่ากระแสน้ำนั้น ได้พัดแรงมากนะครับ ครับนี่ก็เป็น ราษฎรนะครับที่มายืนให้กำลังใจแล้วครับ
แจ้งผู้ใหญ่บ้านว่าก็น่าหนู ทางยังอยู่ ไม่ใช่
เป็นสถานการณ์น้ำท่วมนะครับซึ่งเกิดขึ้นทุกปี นะครับแต่ว่าปีนี้กระแสน้ำมาเยอะและก็แรงจริงๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกตำบลนะครับที่อยู่ ริมแม่น้ำชีนะครับที่จะ ช่วยกัน นะครับในการ ป้องกันอุทกภัยและก็ช่วยบรรเทาในครั้งนี้ครับ และจะรายงานให้ทราบอีกทีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นไม้แม่เห็นตาลัดไหม เรียนมากอ่ะ เรียนไม่เรียนนะลูกข้าวเรียนเนี่ย
ครับท่านผู้ชมครับ ผมสุสิทธิ์ พรหมรัตน์ครับ ช่องนิวสยามไทยครับ หลังจากที่สถานการณ์นะครับน้ำ จากลำน้ำชีนะครับได้ เพิ่มปริมาณขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ จากเขื่อน อุบลรัตน์นะครับทราบจากท่านผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่5นะครับว่าได้ปล่อยมา50 ล้านลูกบาศก์เมตร ต่อชั่วโมงนะครับในวันนี้ก็เลยทำให้ปริมาณน้ำนั้น สูงขึ้น อย่างมากและทำให้นั้น น้ำ ล้นบริเวณ แนวกระสอบทรายนะครับที่กั้นอยู่นะครับทำให้น้ำทะลักและตอนนี้ก็มีราษฎรตลอดจน หน่วยทหารนะครับจากกองพลทหารราบที่6นั้นได้ มาช่วยในการตักทรายนะครับเพื่อที่จะทำแนวคันดิน นะครับกั้น ไม่ให้น้ำนั้น ไหลทะลุหรือว่าไหลผ่านนะครับตอนนี้ก็ยังทำงานกันอยู่นะครับตอนนี้เวลา 6 ทุ่ม ซึ่งผมเองนะครับ ก็ได้บันทึกแล้วก็ถ่ายทำวิดีโอให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ทราบสถานการณ์ตอนนี้ผมเดินมาดูทางด้าน ทาง ฝั่งโรงเรียนเกิ้งวิทยานุกูลนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา 6 ทุ่มครับ จะได้ยินเสียง พี่น้องประชาชนหรือว่าราษฎรนะครับ ที่ ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะครับเนื่องจากว่าน้ำนั้น ท่วมบ้าน นะครับนี่ครับผมเดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าเป็น คันกระสอบทรายนั้นสูง ประมาณ5ชั้นถึง6ชั้นนะครับบางที่นั้น10ชั้นนะครับ เดี๋ยวจะ พาเดินไปดูครับตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณที่ น้ำ ได้ขาดนะครับ ตอนนี้กำลังพลทหารร่วมกับพี่น้องประชาชนและฝ่ายปกครองท้องที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับอบต.เกิ้งนะครับก็ได้ช่วยกัน บรรจุกระสอบทราย แล้วก็ ทำการ กั้น น้ำทำเป็นเหมือนลักษณะเป็นฝายนะครับตอนนี้ สามารถชะลอน้ำได้แล้วนะครับ ด้านหน้านั้นก็เป็นรถ ไถนะครับเป็นรถไถ จำนวน2คัน ผมเดินมาที่ บริเวณ คันดินนะครับเหมือนกระสอบเป็นกระสอบทรายนะครับ ตอนนี้น้ำมีปริมาณที่สูง ในช่วงแรกช่วงประมาณ3 ทุ่ม กว่าๆนะครับ ก็ ตรงนี้ครับที่ขาด นะครับ กระแสน้ำแรงตรงนี้ขาด นะครับแต่ตอนนี้น้ำได้ลด กำลังลงมากแล้วนะครับแล้วก็ไหลไปท่วมบริเวณโรงเรียนแล้วก็รพสต.เกิ้งนะครับ ตอนนี้น้ำ ได้ลดกำลังลงแล้วนะครับเป็นฝายชะลอน้ำครับก็ถือว่าช่วยบรรเทาแล้วก็ช่วย แก้สถานการณ์แก้ไขปัญหาในขณะนี้ได้ดี นะครับ ก็เจอกันอีกทีครับตอนเช้าเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบขณะนี้ก็เวลา 6 ทุ่ม 30 นาที ครับขอรับความขอบคุณครับจาก สุสิทธิ์พรหมรัตน์นิวสยามไทยขอบคุณครับสวัสดีครับ